สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดการ์ดฟุตบอลไทยกันนะครับ เป็นการ์ดของบริษัท Massaman รุ่น Moment ครับ ซึ่งก็คือการ์ดที่เก็บภาพความประทับใจหรือโมเมนต์ที่น่าสนใจมาบันทึกไว้ในการ์ดนะครับสำหรับรุ่นโมเมนต์นี้ใบนี้ครับออกมาเป็นใบแรกเลยนะครับ เป็นการ์ดของสยามแยปป์ครับ ปีกดาวรุ่งครับของสโมสรเทโรโพลิสเทโรครับวัย สิบเก้า ปีลูกครึ่งไทยอังกฤษ หน้าตานี้หล่อเหลาเลยนะครับ น้องๆชาริลชัปปุยเลย โดยเป็นโมเมนต์ประตูแรกครับ first goal ของสยามแยปป์ในไทยลีก ก็สำหรับการ์ดโมเมนต์เนี่ย ทาง Massaman ทำออกมา สอง แบบหลักๆนะครับ เป็นใบ base ครับ แปดสิบ บาท และอันนี้ครับเป็นใบฟอยล์โฮโลแกรมครับ การันตี run number ทุกซองครับ ผมมีมากัน สาม ซองด้วยกัน ก็สำหรับ run number เนี่ยก็จะมีทับ เก้าสิบเก้า ทับ สี่สิบเก้า ทับ สามสิบเก้า ทับ ยี่สิบห้า ทับ สิบเจ็ด ทับ สิบเจ็ด นี้เป็นเบอร์เสื้อของสยามแยปป์นะครับ ทับ สิบ ทับ ห้า ทับ สาม และทับ หนึ่ง ก็มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ run number ใดกันบ้างครับ และการ์ดแต่ละ run run number มีสีสันสวยสวยงามขนาดไหน มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับ ก็สำหรับการ์ดโมเมนต์สยามแยปป์เนี่ยยังสามารถหาซื้อกันได้นะครับ ผมลงลิงก์ไว้ให้ครับ เข้าไปดูกันได้ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ มาครับ ใบแรก มาครับลุ้นกันเลยครับ ว่าจะได้ทับอะไรสีอะไรกันบ้าง โอ้ เป็นสีแดงนะครับเนี่ย ใช่ครับ เป็นสีแดงนี่ครับ ใบฟอยล์โฮโลแกรมสวยงาม สีแดงครับ Red Ruby นี่น่าจะทับ เก้าสิบเก้า โอ้ทับสูงสุดเลย มา นอกจากเราจะมาลุ้นว่าได้ทับอะไรแล้วครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ใบที่เท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดทับหลังๆ ทับ เก้าสิบเก้า ทับ สี่สิบเก้า สามสิบเก้า ทับ ยี่สิบห้า เนี่ยลุ้นให้ได้ สิบเจ็ด ครับ เบอร์ สิบเจ็ด เป็น jersey number จะดีมากเลย ดูครับจะได้ สิบเจ็ด ทับ เก้าสิบเก้า หรือเปล่า ได้เป็น โอ้ไม่ใช่ครับ เป็น เจ็ดสิบสาม ทับ เก้าสิบเก้า ครับ นี่ด้านหลังเป็น first goal ก็เกมนี้ครับ ใบนี้โมเมนต์นี้เป็นเกมโปลิสเทโรครับ พบกับชลบุรี เอฟ ซี สยามแยปป์ครับลงสำรองมาครับ แล้วก็โซโล่ลากเดี่ยว ห้าสิบ กว่าหลาครับ ผ่านกองหลังแนวรับชลบุรี สาม ตัวครับ เข้าไปยิงประตูเป็นประตูที่สวยงามมากครับ สามารถเข้าไปดูใน YouTube เข้าไปดูในคลิปได้ครับ สวยงามจริงๆ นี่ใบแรกครับ ทับ เก้าสิบเก้า Red on red ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยงาม มาใบต่อไปใบที่สองครับ ตอนนี้สยามแยปนี้ล่าสุดนี้ย้ายไปบุรีรัมย์แล้วนะครับ สดสดร้อนๆเลย สยามแยปนี้เคยติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ครับและล่าสุดติดชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วยมีอนาคตทีเดียวมาลุ้นใบที่สองครับ จะเป็นสีอะไรทับอะไรโอ้ไม่ใช่สีแดงแล้ว สีอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นอืมเป็นอะไรครับเนี่ย rainbow หรือเปล่าทับสี่สิบเก้าหรือเปล่ามาเรามาลุ้น run number กันครับ ว่าจะทับสี่สิบเก้าและเลขสิบเจ็ดไหมโอ้ทับสี่สิบเก้าครับ เป็น rainbow foil มาดูเป็น สามสิบสี่ทับสี่สิบเก้านี่ครับสวยงาม สยามแยปนี้ตอนเล่นกับโปลิศเทโรใส่เบอร์สิบเจ็ดครับ ย้ายไปบุรีรัมย์นี่น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสองมาถึงสองสุดท้าย run ต่ำจะออกไหมครับเนี่ย จริงๆผมอยากได้ทับสิบเจ็ดนะครับ สวยกับทับสิบซึ่งเป็นโกครับใบทอง ดูดิครับทับสิบเจ็ดหรือทับสิบจะมาไหมใบทองมาไหมครับทับสิบดูนะครับโอ้เป็นสีแดงครับทับเก้าสิบเก้าครับ อืมได้แต่ run สูงทั้งนั้นเลยครับ เรามาดูครับว่าจะเป็นสิบเจ็ดทับเก้าสิบเก้าหรือเปล่า jersey number เป็น เก้าสิบหกทับเก้าสิบเก้าครับ โอเคครับ นี่สามใบ นี่ได้ red on red ครับสองใบและใบ rainbow อีกหนึ่งใบ ก็ถ้าสนใจครับ การ์ดสยามแยป Moment ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทาง Massaman ได้นะครับ ผมลงลิงก์ไว้ให้ครับ ก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนการ์ดฟุตบอลไทยกันด้วยครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ